เรามาดูกันเรื่องของการวาดปากการ์ตูนกันนะครับ ผมจะวาดปากนี้ให้เป็นปากที่ยิ้มกว้างๆยิงฟันนะครับ ดูน่ารักน่ารัก เราก็มาเริ่มด้วยการวาดปากให้มีรูปร่างเป็นลักษณะเหมือนชามนะครับ แล้วก็ใส่ริมฝีปากบางๆ ริมฝีปากบน ก็มาเน้นที่มุมปากซะหน่อยนะครับแล้วก็ปากล่างเราก็วาดบางๆเหมือนกัน ลงมาที่ปลายตรงปากล่างนะครับ แล้วก็มาเน้นที่มุมปากอีกสักหน่อยนึง ก็ตรงข้างๆมุมปากผมก็อยากจะให้มันยกขึ้นอีกนิดนึง ผมก็เลยมีเส้นอยู่ตรงข้างๆให้ดูเป็นริ้วนิดนึงนะครับ แล้วก็มาใส่ตรงกลาง แยกระหว่างฟันบนกับฟันล่าง แล้วก็ปรับให้มันไม่ต้องไม่ต้องเน้นมันมากนะครับ ปรับให้มันเข้มตรงเฉพาะตรงปลายๆเท่านั้นเอง แล้วก็มาปรับแต่งนิดหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่เงาข้างในปากนิดนึงตรงมุมปากเน้นๆหน่อย มีเงานิดนึงนะครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็มาวาดจมูกกัน ก็เริ่มจากการวาดโครงจมูกนิดนึง แล้วก็คราวนี้ก็ยกไปถึงข้างบนเส้นวาดเส้นขึ้นไปถึงข้างบนก็เราก็ได้จมูกแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนปากถัดไปผมก็จะวาดในปากที่แบบมีลักษณะยิ้มนิดๆสวยๆ ปากสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้เส้นน้ำหนักเบาสร้างทรงปากของเรา ก็เหมือนเดิมนะครับ เน้นที่มุมปากนิดนึง แล้วก็ปรับเส้นให้มันมีความน่าสนใจหน่อยนึง โดยใช้เส้นนี่แหละบอกถึงแสงและเงานะครับ แล้วก็อาจจะใส่ไฮไลท์นิดนึง กำหนดไฮไลท์ของเรา ก็แรงเงาที่ปากล่างไปก่อนนะครับ เน้นให้มันมีลักษณะโค้งนิดนึง แล้วเสร็จแล้วว่าปากบนเนี่ยผมก็จะเน้นให้มันเข้มกว่าปากล่างนะครับ เพราะโดยปกติแล้ว เวลาแสงตกกระทบมาปากบนเนี่ยจะเป็นปากที่มีความเข้มมากกว่าปากล่างนิดนึงนะครับ ก็ใส่จมูกไปนะครับ เท่านี้เองครับ